สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูสุพนัทคุมโหมดหรือครูโอมนะครับ ที่นักเรียนเห็นข้างหลังครูนี้ก็คือสถานีรถไฟหัวลำโพงครับ ซึ่งถ้าครูเดินทางด้วยรถไฟธรรมดาจากหัวลำโพงไปเชียงใหม่ ระยะทางประมาณ 700 กิโลเมตร ครูจะใช้เวลาเดินทางประมาณ 14 ชั่วโมงครึ่งครับ แต่นักเรียนรู้ไหมครับว่า ครูสามารถใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงได้ ถ้าครูเดินทางด้วยรถไฟนี้ครับ รถไฟนี้เป็นรถไฟความเร็วสูงที่เรียกว่า Maglev มีความเร็วเฉลี่ยสูงกว่า 200-300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีความเร็วสูงสุดได้ถึง 500-600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ความพิเศษของรถไฟแบบ Maglev นี้ คือการที่รถไฟลอยอยู่เหนือรางรถไฟด้วยแรงแม่เหล็ก ทำให้ตัวรถไฟกับรางรถไฟไม่สัมผัสกัน นักเรียนคิดว่าการที่ Maglev ลอยอยู่เหนือราง มีส่วนช่วยให้วิ่งเร็วกว่ารถไฟธรรมดาหรือไม่ครับ ถ้ามันช่วยมันช่วยยังไง จะเกี่ยวข้องกับเรื่องแรงเสียดทานที่เราเรียนหรือไม่ครับ เราจะไปหาคำตอบกันครับ ครูมีกล่องอยู่ใบหนึ่งวางบนโต๊ะแบบนี้ครับ จากนั้นครูจะออกแรงผลักไปทางขวา โดยครูจะออกแรงเบาๆก่อนครับ พบว่ากล่องไม่ขยับครับ ซึ่งนักเรียนทราบมาแล้วว่า การที่กล่องไม่ขยับเนื่องมาจากมีแรงเสียดทานระหว่างผิวด้านล่างของกล่องกับพื้นโต๊ะครับ ซึ่งแรงเสียดทานนี้เป็นแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ครับ ครูมีคำถามครับ ถ้าครูผลักกล่องแล้วกล่องไม่เคลื่อนที่ แรงเสียดทานจะมีขนาดและทิศทางเป็นอย่างไรครับ ครูมีตัวเลือกให้ด้วยครับ โดยตัวเลือก A แรงเสียดทานจะมีขนาดเท่ากับแรงที่ผลัก แต่มีทิศทางตรงกันข้าม ส่วนตัวเลือก B แรงเสียดทานจะมีขนาดมากกว่าแรงที่ผลักครับ คำตอบก็คือตัวเลือก A ครับ แรงเสียดทานจะมีขนาดเท่ากับแรงที่ผลัก แต่มีทิศทางตรงกันข้าม เนื่องจากกล่องอยู่นิ่ง แรงลัพธ์จึงเป็นศูนย์ครับ แสดงว่าแรงเสียดทานที่ต้านการเคลื่อนที่ จะต้องมีขนาดเท่ากับแรงที่ผลัก แต่มีทิศทางตรงกันข้ามครับ คราวนี้ครูจะผลักกล่องไปทางขวาเหมือนเดิมครับ แต่ครูจะออกแรงมากขึ้น โดยจะผลักให้กล่องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ครับ แบบนี้ ครูมีคำถามครับ ถ้าครูออกแรงผลักกล่อง แล้วกล่องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ นักเรียนคิดว่า แรงเสียดทานช่วงที่กล่องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ จะมีขนาดและทิศทางเป็นอย่างไรครับ เหมือนเดิมครับมี 2 ตัวเลือก ตัวเลือก A แรงเสียดทานจะมีขนาดน้อยกว่าแรงที่ผลักครับ ส่วนตัวเลือก B แรงเสียดทานจะมีขนาดเท่ากับแรงที่ผลักครับ คำตอบก็คือตัวเลือก B ครับ แรงเสียดทานจะมีขนาดเท่ากับแรงที่ผลัก แต่มีทิศทางตรงกันข้าม เนื่องจากช่วงที่กล่องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ แรงลัพธ์เป็นศูนย์ครับ ดังนั้นขนาดของแรงเสียดทานจึงเท่ากับขนาดของแรงที่ผลัก แต่มีทิศทางตรงกันข้ามครับ ขนาดของแรงเสียดทานทั้งตอนที่กล่องยังไม่เคลื่อนที่ และตอนที่กล่องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ แตกต่างกันหรือไม่อย่างไร เรามาหาคำตอบจากกิจกรรมต่อไปนี้ครับ ครูมีอุปกรณ์ดังนี้ครับ ก็คือมีแท่งไม้ แล้วก็มีถุงทราย ครูจะเอาถุงทรายวางบนแท่งไม้แบบนี้ครับ แล้วก็มีเครื่องชั่งสปริง ซึ่งจะเกี่ยวกับตัวตะขอบนแท่งไม้ผ่านเชือกแบบนี้ครับ จากนั้นครูจะดึงออกแรงดึงผ่านเครื่องชั่งสปริงครับ ให้ตัวแผ่นไม้เคลื่อนที่ โดยครูจะให้นักเรียนสังเกตแรงนะครับ บนเครื่องชั่งสปริง ช่วงที่แผ่นไม้ยังไม่เคลื่อนที่ และช่วงที่แผ่นไม้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ นักเรียนลองสังเกตและเปรียบเทียบกันนะครับ
นำถุงทรายวางบนแผ่นไม้เกี่ยวกับแผ่นไม้ด้วยเครื่องชั่งสปริง ค่อยๆดึงเครื่องชั่งสปริงช้าๆ บันทึกค่าของแรงดึง เมื่อถุงทรายขยับแล้ว บันทึกค่าของแรงดึงขณะที่ถุงทรายกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ ช่วงที่ถุงทรายยังไม่ขยับ แรงลัพธ์เท่ากับศูนย์แรงดึงจะมีค่าเท่ากับแรงเสียดทาน เรียกแรงเสียดทานนี้ว่าแรงเสียดทานสถิต ช่วงที่ถุงทรายขยับแล้วด้วยความเร็วคงที่ แรงลัพธ์เท่ากับศูนย์แรงดึงจะมีค่าเท่ากับแรงเสียดทาน เรียกแรงเสียดทานนี้ว่าแรงเสียดทานจลน์ เมื่อเพิ่มแรงดึงมากขึ้นเรื่อยๆจากศูนย์แรงเสียดทานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยมีค่าเท่ากับแรงดึง จนเมื่อถุงทรายเริ่มขยับ แรงเสียดทานมีค่าสูงสุด เรียกว่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุด เมื่อถุงทรายขยับแล้ว แรงเสียดทานเรียกว่าแรงเสียดทานจลน์ มีค่าคงที่
ช่วงที่ออกแรงและวัตถุยังไม่เคลื่อนที่ แรงเสียดทานจะมีขนาดเท่ากับแรงที่ออกครับ โดยแรงเสียดทานจะมีขนาดเปลี่ยนแปลงไปตามแรงที่ออก เช่น ถ้าออกแรง 2 นิวตัน แรงเสียดทานก็มีขนาด 2 นิวตัน หรือถ้าออกแรงเพิ่มขึ้นเป็น 3 นิวตัน แรงเสียดทานก็มีขนาดเป็น 3 นิวตัน เราจะเรียกแรงเสียดทานช่วงที่วัตถุยังไม่เคลื่อนที่นี้ว่า แรงเสียดทานสถิตครับ จนเมื่อวัตถุเริ่มที่จะเคลื่อนที่ แต่ยังไม่เคลื่อนที่นะครับ แรงเสียดทานสถิตจะมีค่าสูงสุด เรียกว่า แรงเสียดทานสถิตสูงสุด ดังนั้นแรงเสียดทานสถิตมีได้หลายค่าครับ โดยจะมีค่ามากที่สุดก็คือแรงเสียดทานสถิตสูงสุดครับ จากนั้นเมื่อวัตถุเคลื่อนที่ แรงเสียดทานจะมีค่าลดลงมาเล็กน้อยครับ เรียกว่าแรงเสียดทานจลน์ ซึ่งเมื่อวัตถุเคลื่อนที่ไปแล้ว ไม่ว่าวัตถุจะเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วเท่าไหร่ แรงเสียดทานจลน์ก็จะมีค่าคงที่ครับ สรุปก็คือแรงเสียดทานเกิดขึ้นบนผิวสัมผัสของวัตถุ ที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุไปบนผิวนั้นครับ ซึ่งแรงเสียดทานแบ่งเป็นแรงเสียดทานสถิต และแรงเสียดทานจลน์ครับ เราลองมาตอบคำถามกันครับ มีกล่องใบหนึ่งวางนิ่งอยู่บนโต๊ะฝืด ถ้าไม่มีแรงจากภายนอกมากระทำต่อกล่อง คำถามก็คือ จะมีแรงเสียดทานเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรครับคำตอบก็คือ ไม่มีครับ เพราะถ้ากล่องวางอยู่นิ่งโดยเราไม่ออกแรงกระทำต่อกล่อง ก็จะไม่มีแรงเสียดทานระหว่างผิวกล่องกับพื้นโต๊ะครับ คำถามต่อมา แรงเสียดทานจลน์จะมีค่าน้อยกว่าแรงเสียดทานสถิตเสมอหรือไม่อย่างไรครับคำตอบก็คือ แรงเสียดทานจลน์ไม่ได้มีค่าน้อยกว่าแรงเสียดทานสถิตเสมอไปครับ ช่วงที่วัตถุยังไม่เคลื่อนที่ แรงเสียดทานสถิตจะมีขนาดเท่ากับแรงที่กระทำต่อวัตถุ ซึ่งมีได้หลายค่าครับ ตั้งแต่ค่าน้อยๆจนถึงค่าของแรงเสียดทานสถิตสูงสุด ดังนั้นค่าของแรงเสียดทานจลน์อาจมากกว่าแรงเสียดทานสถิตได้ครับ เรามาดูข้อสอบโอเน็ตกันบ้างครับ ข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบโอเน็ตปี 2559 โจทย์มีอยู่ว่า พิจารณาภาพต่อไปนี้แล้วตอบคำถามครับ มีภาพอยู่ 3 ภาพ ภาพก ข และค แต่ละภาพนะครับจะมีถุงทรายวางอยู่ แล้วก็มีตาชั่งสปริงดึงถุงทรายอยู่ครับ ซึ่งทั้งถุงทรายตาชั่งสปริง วางอยู่บนโต๊ะที่มีลักษณะพื้นผิวเหมือนกันครับ โดยภาพกจะเป็นช่วงที่วัตถุไม่เคลื่อนที่ ภาพขจะเป็นช่วงที่วัตถุเริ่มจะเคลื่อนที่ ส่วนภาพคจะเป็นช่วงที่วัตถุเคลื่อนที่ครับ คำถามก็คือ ข้อสรุปใดถูกต้องครับ มีทั้งหมด 4 ตัวเลือกครับ คำตอบก็คือ ตัวเลือก 2 ครับ ภาพขอมีแรงเสียดทานสถิตสูงที่สุด เราลองมาดูทีละภาพกันก่อนนะครับ ในภาพกวัตถุ ยังไม่เคลื่อนที่ ดังนั้นแรงเสียดทานเป็นแรงเสียดทานอะไรครับ ใช่แล้วก็คือเป็นแรงเสียดทานสถิตครับ ส่วนภาพขอ วัตถุเริ่มจะเคลื่อนที่ แต่ยังไม่เคลื่อนที่นะครับ แรงเสียดทานก็คือจะเป็นแรงเสียดทานสถิตสูงสุด พอมาภาพคอวัตถุเคลื่อนที่แล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นแรงเสียดทานจลน์ครับ ดังนั้นถ้ามาดูที่ตัวเลือก1 2 3นะครับตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกที่2ครับ ภาพขอมีแรงเสียดทานสถิตสูงที่สุด คราวนี้มาดูตัวเลือก4บ้างครับ ตัวเลือก4เขาบอกว่า ภาพกและภาพขอมีแรงเสียดทานสถิตเท่ากันถูกไหมครับ ไม่ถูกนะครับ เพราะว่าภาพขอเนี่ย เป็นช่วงที่วัตถุเริ่มจะเคลื่อนที่ เป็นแรงเสียดทานสถิตที่มีค่าสูงที่สุดครับ ดังนั้นจะมากกว่าภาพกอที่เป็นช่วงที่วัตถุยังไม่เคลื่อนที่เป็นแรงเสียดทานสถิตเฉยๆครับ วันนี้เราเรียนรู้อะไรบ้างครับ เรารู้ว่าแรงเสียดทานแบ่งออกเป็นแรงเสียดทานสถิตและแรงเสียดทานจลน์ครับ แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นกับวัตถุช่วงที่วัตถุยังไม่เคลื่อนที่ เราเรียกว่าแรงเสียดทานสถิต แต่เมื่อวัตถุเริ่มจะเคลื่อนที่ แต่ยังไม่เคลื่อนที่นะครับ แรงเสียดทานสถิตจะมีค่าสูงสุดเรียกว่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุด จนเมื่อวัตถุเคลื่อนที่แล้ว แรงเสียดทานจะเรียกว่าแรงเสียดทานจลน์ครับ แล้วขนาดของแรงเสียดทานจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง เราจะไปหาคำตอบในตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ